ซื้อ Nintendo Switch ตอนนี้คุ้มหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบครับผม ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม rik ครับผมวันนี้นะฮะเรามีเรื่องจะมาพูดคุยกันนะครับผมนั่นก็คือเรื่อง Nintendo Switch นะครับเครื่องเกมจากค่าย Nintendo นั่นเองนะครับผมซึ่งช่วงนี้เนี่ยโอ้โหเป็นกระแส hype กันมากนี่คือไม่รู้ทำไมนะฮะมีแต่คนอยากเล่นช่วงนี้นะครับผมนะก็อย่างที่เรารู้กันว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงโรคระบาดนะครับผมทุกคนกักตัวอยู่บ้านก็เลยอยากจะหากิจกรรมอะไรทำที่มันแบบผ่อนคลายนะครับผมคือแบบเป็นเครื่องเล่นเกมแบบพกพาแบบเฮ้ยชิวๆอ่ะจะนั่งเล่นในห้องนอนเล่นบนเตียงไปเล่นห้องน้ำอะไรแบบเนี้ยมันสามารถที่จะเล่นได้ทุกที่สะดวกสบายนะครับผมมันทำให้ความต้องการในตลาดมันเพิ่มมากขึ้นนะครับบวกกับความที่โรงงานผลิตเขามีปัญหานะครับทำให้ของมันเนี่ยน้อยนะครับผมแล้วก็เข้าไปตามกลไกของ demand supply นะครับความต้องการที่มันสูงกับของที่มันมีน้อยเนี่ยมันทำให้ราคามันดีขึ้นธรรมดานะครับผมเพื่อนๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยพ่อค้าบ้านเราเนี่ยโอ้โหมัน dump ราคากันไปเองมันแบบอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่นะครับผมราคามันขึ้นทั่วโลกนะครับผมบางคนพ่อค้าบ้านเราเขาอาจจะโดนรับมาแพงเหมือนกันเขาเลยต้องขายราคานั้นซึ่งราคามือหนึ่ง Nintendo Switch ตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันพุ่งไปโหดมากๆนะครับผมบางที่เนี่ยขายถึง 20,000 กันเลยทีเดียวนะครับผมคลิปนี้อัดวันที่ 27 เมษายนนะครับผมไม่แน่ใจว่าวันที่คลิปนี้ออกเนี่ยราคามันจะมีการปรับลงหรือปรับขึ้นอะไรยังไงหรือเปล่านะครับไม่เพียงเฉพาะตัวเครื่องนะครับผมตัวเกมหลายๆเกมเนี่ยก็ราคาขึ้นเช่นกันนะครับมันประจวบเหมาะพอดีนะครับเกมนึงที่อยู่ในกระแสนั่นคือเกม Animal Crossing นะครับผมไอ้เกมบ้าเนี่ยมันมาพอดีไอ้ช่วงนี้เนี่ยนะครับทำให้โอ้โหมันแบบมันเหมือน combo ไอ้เหี้ยมันเป็น combo แบบตุ้มตุ้มตุ้มไปเลยนะครับผมราคาเครื่องก็ทะลุเลยราคาเกมนี้ก็ทะลุไปเลยมันนำมาถึงหัวข้อในวันนี้นะครับก็คือว่าเฮ้ยถ้าผมจะซื้อ Nintendo Switch ตอนนี้เนี่ยแม่งคุ้มหรือเปล่าก็พูดยากนะครับผมเพราะว่ามันแล้วแต่ความรู้สึกเราจริงๆนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาเมื่อประมาณปี 2019 นะครับผมซื้อมือหนึ่งมาประมาณ 11,000 นะครับแถมฟิล์มแถมเคสแถมเกมมาเกมหนึ่งนะครับผม 11,000 นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเครื่องเปล่าเนี่ยมันโอ้โหราคาสูงมากนะครับแม้กระทั่งมือ2เนี่ยราคามันก็ต่างจากมือหนึ่งไม่เท่าไหร่เองตอนที่ผมซื้อมานะมือ2ผมเห็นขายกันบางคนนี่11,000 12,000แพงกว่ามือหนึ่งที่ผมซื้อมาด้วยซ้ำคำถามในวันนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับว่าถ้าซื้อตอนนี้เลยเนี่ยมันจะคุ้มไหมซึ่งผมจะแบ่งความต้องการไว้เป็น2ประเภทนะครับผมเพื่อนๆจะได้เข้าใจง่ายนะครับประเภทแรกเลยคือคนมีตังค์ครับรวยนะครับผมคือแบบไม่เดือดร้อนเรื่องตังค์ครับอยากเล่นอ่ะทำไมอ่ะ มึงมาดูคลิปนี้ทำไมมึงก็ไปซื้อดิถ้าไม่เดือดร้อนก็ซื้อไปเลยนะครับผมคือยอมที่จะจ่ายราคานี้ก็จัดไปนะครับผมตีไปสัก 16,000 กว่าๆนะครับผมบวกกับเกมอีกโอ้โหถ้าเกมซื้อในดิจิตอลเนี่ยมันตกประมาณ 1,700 บาทนะครับผมแต่ว่าจะซื้อเป็นแผ่นแบบนี้เนี่ยก็เจ็บตัวหน่อยเอาเลยนะครับเอาเลยครับรวยมีตังค์จัดไปนะครับผมก็จะได้เล่นไง นะครับผมคุ้มไม่คุ้มมันอยู่ที่ว่าเราจะได้เล่นมันหรือเปล่าเท่านั้นเองมาถึงประเภทต่อมานะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะอยู่ในประเภทนี้นะครับรวมถึงผมด้วยมีเงินครับแต่มันมีจำกัดป่ะแต่อยากเล่นอ่ะทำยังไงดีนะครับผมซึ่งผมจะแบ่งย่อยไปอีกนะครับผมเราจะได้เข้าใจกันตรงมากขึ้นอย่างแรกเลยคือมีตังค์จำกัดอยากเล่นแต่ว่า อยากเล่นไม่มากอ่ะก็เห็นเขาเล่นกันอ่ะเห็นเขาโพสต์ลงโซเชียลกันเฮ้ยอยากลองเล่นบ้างเฮ้ยอยากรู้มันเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อเท่าไหร่ตอนนี้นะครับผมแนะนำให้รอไปก่อนดีกว่านะครับรอจนกว่าราคามันจะปรับลงมาจนเราแบบ เราโอเคกับราคาเนี้ยเพราะว่าราคาตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับจริงๆนะครับว่ามันสูงมากๆนะครับคือด้วยกระแสการกักตัวอยู่บ้านนะครับแล้วก็ด้วยกระแสไอ้เกมส้นตีนเนี่ยนะครับผมมันทำให้ราคาเนี่ยมันแบบมันพุ่งคู่กันไปเลยนะครับผมถ้าจะซื้อ2อย่างมือ1รวดเลยเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่ามี 20,000 กันบ้างนะครับผมนะก็รอไปก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับผมคือส่วนตัวผมเนี่ยกว่าจะได้เล่นเกมนี้เนี่ยมันก็แทบจะหมดความนิยมไปแล้วมั้งแต่มันก็ยังได้รับความนิยมสูงอยู่นะคือช่วงก่อนหน้านี้ประมาณเกือบเดือนเนี่ยนะครับผมคือกระแส Animal Crossing เนี่ยมันดีมากนะครับผมทำให้พ่อค้าหลายๆคนเนี่ยขึ้นราคาตัวแผ่นนะครับผมขึ้นไปสูงมากๆเลยบางที่เนี่ยขึ้นไป 3,000 4,000 อะไรอย่างนี้เลยก็มีนะครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยแผ่นมันราคาไม่แพงเลยถ้าซื้อดิจิตอลโซนออสเตรเลียเนี่ยนะครับเราจะได้ประมาณ 1,600 1,700 บาทเท่านั้นเองนะครับผมแต่ว่านั้นเป็นดิจิตอลไงคนที่ซื้อแผ่นมาเนี่ยก็อาจจะรักในการสะสมนะครับผมหรือว่าอาจจะเก็บไว้ขายต่ออันนี้ก็ค่อยว่ากันตัวราคาแผ่นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปสูงมากนะครับผมก็เลยแบบผมก็อยากเล่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ซื้อช่วงนั้นรอแบบ pre-order นะครับล็อตหลังๆนะครับผมก็อาจจะรอหน่อยสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับแต่ก็ได้เล่นเหมือนกันคือถ้าเราอยากเล่นเนี่ยแต่ว่าไม่ได้มากขนาดนั้นเนี่ยผมก็แนะนำให้รอจนกว่าราคามันจะแบบ drop ลงมาหน่อยนะครับผมแล้วค่อยซื้อตอนนั้นก็ไม่เสียหายนะครับผมอีกประเภทหนึ่งนะฮะคือโอ้โหอยากเล่นมากเลยพี่แบบไม่ไหวแล้วอันนี้เนี่ย ต้องคุยกันยาวหน่อยเรามาว่ากันที่ตัวเครื่องนะครับผมคือตัวเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยนะครับมันเป็นเครื่องคอนโซลของค่าย Nintendo นะครับผมซึ่งคู่แข่งที่ชัดเจนของมันเลยเนี่ยคือตัว PlayStation นะฮะซึ่งวัดกันตรงๆผมว่ามันเทียบกันไม่ได้หรอกนะครับผมเพราะว่าเรื่องสเปคเรื่องภาพอะไรเงี้ยมัน แน่นอนนะครับมันเทียบPlayStation ไม่ได้นะครับเรื่องภาพยังไงฝั่งนู้นก็ต้องกินขาดอยู่แล้วนะครับเรื่อง frame rate อะไรพวกเนี้ยแต่มันก็มีข้อดีของมันนะครับผมอย่างแรกเลยนะฮะนั่นก็คือเรื่องความสะดวกสบายในการเล่นนะครับผมซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ PlayStation ไม่สามารถสู้ได้นะครับผมคือการเล่นของ Nintendo Switch เนี่ยมันมีวิธีการเล่นที่หลากหลายมากๆนะครับผมทั้งจะเป็น handheld นะครับผมนั่งเล่นนั่งกดอย่างเงี้ยเราสามารถเล่นตรงนี้ก็ได้เล่นบนเตียงก็ได้เล่นในห้องน้ำเดินเล่นทั่วบ้านก็ยังได้เลยนะครับผมเราสามารถพกไปเล่นได้ทุกที่ทุกเวลานะครับผมยกเว้นแบตหมดอันนี้เล่นไม่ได้แล้วเราสามารถที่จะถอดจอยคอนอย่างนี้ออกมาได้นะครับผมแล้วก็ตั้งตัวจอเนี่ยกับโต๊ะหรืออะไรสักอย่างแล้วก็นั่งเล่นนะครับผมเหมือนเปลี่ยนอิริยาบถการเล่นนะหรือจะอีกแบบหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะต่อภาพเนี่ยขึ้นทีวีหรือขึ้นจออะไรก็ได้นะครับผมแล้วเราก็เอามาทำเป็นจอแล้วเราก็เล่นแม่งเหมือน PlayStation เลยนะครับผมอันนี้คือจุดข้อได้เปรียบที่ผมว่า PlayStation ไม่สามารถเทียบได้เลยนะครับก็คือความสะดวกสบายในการเล่นนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นจุดเด่นหลักๆของมันเลยนะครับผมและมันเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมตัดสินใจซื้อด้วยนะครับผมอย่างต่อมานะฮะนั่นก็คือเรื่องพวกเกม Exclusive นะครับตรงนี้นี่ผมว่ามันแล้วแต่คนละล่ะนะครับว่าเราชอบเกม Exclusive ของตัว Nintendo ไหมนะครับผมมันก็จะเป็นพวก Mario นะฮะพวก Kirby พวก Pokemon พวกอะไรพวกเนี้ยนะครับผมซึ่งถ้าเราชอบเนี่ยก็ไม่ต้องรีรอนะครับจัดเลยมันแล้วแต่จริตนะครับผมไม่แนะนำให้ซื้อ Nintendo Switch มาเพื่อเล่นเกมนี้เกมเดียวนะครับผมเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงมากๆนะครับต่อให้มันเป็นราคาปกติของมันเนี่ยผมว่า จะซื้อมาเล่นแค่เกมเดียวเนี่ยผมว่าก็ไม่คุ้มอยู่ดีนะครับผมเราควรจะมองหาเกมอื่นๆบ้างนะครับผมพวกเกม Exclusive เนี่ยผมอยากให้เน้นย้ำเพราะว่าเกมทั่วๆไปเนี่ย PS4 ก็มีคอมก็มีนะครับผม Nintendo ก็มีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเกม Exclusive เนี่ยมันจะมีเฉพาะ Nintendo แบบพวกโปเกมอนนะฮะแล้วก็มาริโออะไรแบบเนี้ยนะครับผมลองเปิดใจดูนะครับมันสนุกนะใครบอกมาริโอเป็นเกมปัญญาอ่อนนะครับผมเถียงขาดใจเลยคือมันเป็นเกมที่ดีมากมึงต้องลองเล่นอ่ะมึงจะรู้ว่าเกมที่มันสนุกจริงๆอ่ะเป็นยังไงเข้าใจปะคือเกมของ Nintendo เนี่ยนะครับมันจะเป็นอารมณ์นี้แหละนะครับมันจะเป็นเกมที่มี gameplay ที่สนุกนะครับ gameplay ในความหมายก็คือแบบวิธีการเล่นน่ะมันจะสนุกนะครับผมคือเราเล่นแล้วเราเพลิดเพลินไปกับมันอะไรประมาณนี้คือว่าด้วยเรื่องเครื่องเกมเนี่ยนะครับผมว่ามันแล้วแต่ความรู้สึกเพื่อนๆแล้วแหละว่าเฮ้ยเราอินกับความสะดวกสบายเหล่านี้ไหมเราอินกับการที่เฮ้ยเราจะถือไปเล่นในทุกที่ไหมหรือจะเปลี่ยนไปเล่นกับจอทีวีได้ไหมอะไรแบบเนี้ยคือความ flexibility เหล่านี้ถ้าเราอินกับมันเนี่ยผมว่าก็ไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องไม่ซื้อมันหรือบางทีอาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างของผมนะครับผมคือผมเป็นคนที่โตมากับเกมบอยนะครับผมไม่เคยเล่น PlayStation ตอนผมเด็กเลยนะครับผมคือเคยเล่นแหละแต่ว่าไปเล่นบ้านเพื่อนมันไม่ใช่ของผมอะไรแบบนี้แต่ว่าเครื่องเกมเครื่องแรกของผมจริงๆเนี่ยคือเกมบอยนะครับผมแล้วผมก็เล่นมาแล้วผมมีความผูกพันกับมันผมเห็นตัวสวิตทีแรกผมก็เลยซื้อเลยนะครับผมซึ่งเกมแรกที่ผมซื้อมาเนี่ยก็เป็น Harvest Moon นะครับผมซึ่ง Harvest Moon เอาตรงๆมันไม่ใช่ Exclusive ของ Nintendo นะครับผมคือทุกแพลตฟอร์มมันมีหมดเลยแต่ว่าผมอินกับ การจับการถือแบบ handheld แบบนี้อ่ะ คือตอนเด็กกูเล่นมาแบบนี้อ่ะและตอนนี้อ่ะกูจะต้องมาเล่น Harvest Moon ในคอมเหรอไม่ใช่กูอยากเล่นแบบนี้อ่ะนะครับคือเหตุผลก็โง่เลยผมไม่ได้แคร์เลยครับ exclusive อะไรเนี่ยไปไปมามันก็ โผล่มาเป็นแบบโอ้โหแต่หลังๆผมก็เปิดใจเรื่อง Exclusive นะครับผมแบบว่าพวกโปเกมอนเพราะว่าตอนเด็กๆผมก็เล่นควบคู่ไปกับ Harvest Moon เหมือนกันนะครับผมคือผมก็ซื้อมาเล่นเฮ้ยมันก็เพลินดีเหมือนกันเฮ้ยมันก็สนุกดีก็ต้องไปชั่งน้ำหนักกันให้ดีนะครับกับราคานี้เนี่ยเราจะยอมจ่ายเพื่อเล่นไอ้เกมนี้หรือเปล่าคือถ้าจะจัดแบบจริงๆแบบประหยัดงบเลยเนี่ยนะครับผมแนะนำให้ลองไปหาแบบมือสองนะครับผมพวกกลุ่มเนี่ยมันมีขายกันเยอะแยะนะครับแต่ว่าก็ต้องดูให้ดีนะครับผมว่าเฮ้ยใครเขาโกงไม่โกงอะไรยังไงนะครับผมดูราคาให้ดีนะครับผมหรือว่าจะไปซื้อมือหนึ่งแบบเป็น Nintendo Switch Lite นะครับอันนั้นก็โอเคนะ Nintendo Switch Lite เนี่ยมันจะเป็นแบบ handheld เลยนะครับผมไม่สามารถถอด Joy-Con ได้แบบนี้นะครับผมซึ่งตัวนั้นเนี่ยราคามันก็จะ drop ลงมาหน่อยแต่ว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยราคามันก็ถือว่าถีบมาจากเมื่อก่อนพอสมควรแต่ว่าก็อยู่ที่ว่าเราอยากจะได้มือหนึ่งอ่ะแต่ว่าผมก็ไม่แนะนำให้ซื้อ Nintendo Switch Lite ด้วยราคาแพงนะเพราะว่าบางเกมมันไม่สามารถเล่นบน Lite ได้นะครับอย่างเช่นบางเกมที่มันจะต้องมีการต่อกับทีวีเพื่อเล่นอะไรแบบนี้พวกเกมที่จะต้องมีการเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้ตัว Lite จะเล่นไม่ได้นะครับมันจะเล่นได้กับเฉพาะเกมที่แบบต้องเป็นโหมด handheld เท่านั้นนะครับผมแต่ว่าเกมส่วนใหญ่เนี่ย มันก็รองรับ handheld หมดนะครับผมคือมันน้อยเกมมากนะครับที่จะต้องไปต่อทีวีเท่านั้นถึงจะเล่นได้อะไรแบบนี้ซึ่งผมไม่อยากให้กังวลกับตรงนี้มากถ้าเราอยากจะเล่นแบบ Animal Crossing Pokemon Mario อะไรพวกนี้ผมว่าโหมด handheld ธรรมดาเฉยๆก็ถือว่าโอเคแล้วก็สรุปอีกทีนะครับถ้าอยากซื้อแบบประหยัดเนี่ยก็ลองหามือ 2 ถูกๆนะครับผมหรือไม่ก็ซื้อมือ 1 แต่ว่าเป็นเวอร์ชัน Lite นะฮะและตัวเกมเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อแบบเป็นดิจิตอลนะเป็นดิจิตอลนะครับเลือกโซนให้มันเป็นแบบโซนที่มันราคาเกมถูกๆอ่ะแล้วเราก็กดมานะครับผมแต่ถ้าไม่มีบัตรจริงๆเนี่ยก็ซื้อเป็นแผ่นก็ได้นะครับผมแต่ว่าก็อาจจะเล็งแผ่นมือสองมาอะไรงี้ก็ว่าไปอันนี้ผมพูดในแง่ของการประหยัดงบนะเราต้องทำทุกวิถีทางให้มันได้เพราะว่ากลุ่ม community ใน Facebook มันมีทั่วเลยนะครับผมพิมพ์ไปเถอะนะครับ Nintendo Switch นะครับมันก็จะมีกลุ่มอะไรขึ้นมาเต็มเลยนะครับก็ลองกดเข้าไปจอยดูแล้วก็ลองหาราคามือสองที่เราคิดว่าเราโอเคเช็คเครดิตกันให้ดีแต่ว่าถ้าจะซื้อทุกอย่างให้มันเป็นมือหนึ่งเลยจริงๆเนี่ยนะครับผมอันนี้ผมอยากให้คิดดีๆนิดนึงนะครับกับการซื้อเพื่อมาเล่น เกมนี้เนี่ย แค่เกมเดียวในราคาแบบนี้เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆคิดว่ามันโอเคไหมนะครับผมคือคลิปนี้ไม่มีคำตอบนะว่าควรจะซื้อหรือไม่ควรซื้อถูกผิดดำขาวไม่มีนะครับผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปคิดเองมากกว่าถ้าซื้อมาเล่นและคิดว่าคุ้มมันก็คุ้มแต่ถ้าซื้อมาแล้วเล่นและคิดว่ามันไม่คุ้มมันก็ไม่คุ้มครับผมมันอยู่ที่ว่าเราจะไต่ตองยังไงในการซื้อนะครับยิ่งในสภาวะราคามันที่มันดีดขึ้นไปสูงขนาดนี้ด้วยนะครับเรายิ่งจะต้องคิดมากเป็นพิเศษเลยก็อย่างที่บอกไปนะครับสรุปอีกรอบนึงนะครับผมถ้ามีเงินแบบเหลือๆเลยไม่เดือดร้อนจัดเลยครับไม่ต้องรอนะครับผมหรือว่าถ้ามีเงินจำกัดนะครับอยากได้ไม่มากก็รอไปก่อนนะครับรอให้ราคามัน drop ลงมาจนเราพอใจเราก็ค่อยซื้อแต่ว่าถ้าอยากจะซื้อเลยจริงๆเนี่ยถ้าอยากจะประหยัดด้วยก็ซื้อมือสองนะครับหาซื้อตามกลุ่มนะครับผมแล้วก็ซื้อเกมเป็นดิจิตอลเอานะครับผมอันนี้จะ safe ที่สุดนะครับผมหรือว่าถ้าจะซื้อเป็นมือหนึ่งทุกอย่างเลยก็ คิดดีๆเพราะว่าเงินมันก็ไม่ใช่น้อยๆก็จบคลิปไปนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบนะฮะหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับหวังว่าจะกลับไปคิดกันได้ว่าเฮ้ยเราควรจะซื้อมันไหมตอนนี้นะครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมอ่ะผมออกตัวเลยว่าถ้าเราไม่ได้อยากจะเล่นมันขนาดนั้นเนี่ยผมว่าเรารอก่อนดีกว่านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับผมแต่ว่านอกนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ลองเอาไปคิดกันเองเนาะนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับแล้วก็ไว้เจอในคลิปต่อไปนะครับคิดเห็นยังไงพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับและสุดท้ายนี้นะครับก็อยู่บ้านกันขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับผมแล้วก็เอาไว้เจอในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะสวัสดีครับ